สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามข่าวประเทศกัมพูชา ประกาศสามารถผลิตน้ำมันดิบหยดแรกจากหน้าน้ำของตนเองได้ โดยเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาได้โพสต์ข้อความยืนยันว่า การเริ่มต้นการผลิตน้ำมันครั้งแรกของกัมพูชาในบล็อก A ทะเลกัมพูชา หลังรอคอยมานาน ซึ่งโครงการนี้ดำเนินการโดยบริษัท กริสเอเนอร์ยี่ จากสิงคโปร์พร้อมระบุว่าน้ำมันหยดแรกของกัมพูชาในบล็อก A ไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ควบคุมของประเทศไทย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาได้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวว่า ตนเองในฐานะรัฐบาลของราชอาณาจักรกัมพูชา ยินดีที่จะประกาศให้เพื่อนร่วมชาติทุกคนทราบ ถึงการเริ่มต้นการผลิตน้ำมันครั้งแรกของกัมพูชาในบล็อก A ทะเลกัมพูชา ซึ่งรอคอยมานานด้วยความพยายามของรัฐบาลและการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นจากบริษัท กริสเอเนอร์ยี่ ผู้ดำเนินโครงการนี้ น้ำมันหยดแรกของกัมพูชาจะเริ่มผลิตจากบ่อน้ำมันที่ หนึ่ง เอ ขีดสองเก้า ไอ ดี ของบล็อก A ของชายทะเลกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งครบรอบ ยี่สิบสอง ปีที่สงครามสิ้นสุดลง นายกรัฐมนตรีฮุนเซนบอกอีกว่า เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทเชฟรอนของสหรัฐได้ประกาศพบน้ำมันเชิงพาณิชย์แห่งแรกของกัมพูชา โดยตามแผนนั้นการผลิตน้ำมันจะเริ่มในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่การเจรจาไม่ลงตัว เจรจากันเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ บรรลุข้อตกลงได้นำไปสู่แผนการพัฒนาโครงการดังกล่าวนี้ โดยโครงสร้างพื้นฐานการผลิตน้ำมันขนาดใหญ่และสำคัญมีการติดตั้งและจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วในพื้นที่บล็อก A โดยบ่อน้ำมันแห่งแรกได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเริ่มผลิตน้ำมันครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกรัฐมนตรีฮุนเซนระบุอีกว่าจุดเริ่มต้นของการผลิตน้ำมันนี้เป็นบุญแก่กัมพูชา นี่เป็นการเริ่มต้นที่สำคัญครั้งแรกของกัมพูชาในการสร้างความสามารถของอุตสาหกรรมน้ำมันก๊าซและพลังงานในกัมพูชา มีรายงานจากสื่อของกัมพูชา Fresh News ว่า นายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ชี้แจงว่าน้ำมันหยดแรกที่ปั๊มขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ในบล็อก A ของทะเลกัมพูชาไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทย โดยขอยืนยันว่าบล็อก A นี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย โดยอยู่ห่างจากสีหนุวิลเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ห่างจากพัทยา สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากสงขลา สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีรายงานเพิ่มเติมจาก เอ เอฟ พี ว่า เนื่องจากรัฐบาลกัมพูชาและเชฟรอน ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการแบ่งรายได้ ส่งผลให้บริษัทสหรัฐขายหุ้นให้กับบริษัท คริสเอเนอร์ยี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปัจจุบันบริษัท คริสเอเนอร์ยี่ ถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบห้า ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาถือครองหุ้นส่วนที่เหลือ และจากการประเมินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีรายได้อย่างน้อย ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นข่าวใหญ่ของกัมพูชา และถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา เพราะในบริเวณอ่าวไทยนี้เป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ และบางจุดเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันของสองประเทศ ลำพังไทยกับกัมพูชาพอคุยกันได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือการที่ประเทศมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐเริ่มเข้ามาจุนจ้านเนี่ยแหละครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ